สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเรียนเรื่องวรรณยุกต์นะคะ ทุกคนเห็นไหม
วรรณยุกต์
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 โอเค ต่อไปคำแรกว่า
ค้างคาว
โอเค เติมไม้อะไร เอกโทตรีจัตวา
ตี
เอ้ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว โท ตรีจัตวา อ่ะ คออางอค้าง ไม้เอกค้าง ไม้โท
ค้าน
ไม้โทค้าง
ไม้โทค้าง
อันนี้ล่ะ
ที่สามารถทำ
โอเค อ่ะลองดิ
เอ็นเหมือนของครูปิ๋ม
โอเค อ่ะ ลองดิ
อันนี้คืออะไรอะ ช็อต
ช็อกโกแลต ช่อดอกไม้
ช่อ
ช่อดอกไม้
ชอ ชอ ช่อ
สะกด
ชอ ชอ ช่อ ชอ ฉอ
อ่ะ สะกด มันเป็นอะไร เติมยัง ช่อดอกไม้
ช่อดอก
ชอ อ ชอ ไม้เอก
ช่อ
ไม้ โอเค
ไม้โท เป้า ไม้โท เป่า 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 ใช่ไหม ไม้โท
เป่า
เป่า
ปอเอา เป่า ไม้เอก ไม้เอก
เป่า
อ่ะ ต่อไป
นี่เอก
ครุย
ไม้โท
ครุย คอรออุย ยอคุย ไม้เอก
คุย
โอเค
ไม้โท
ไม้เอก
ไม้เอก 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 ไม้เอก
ไม้เอก เติมไม้เอก
ไม้เอก
ไม้เอก ต่อไป คำต่อไป ก๋วยเตี๋ยว
บวช บวช เยอะ เยาะแยะ ไม้โท
เยาะเย้ย
ไม้เอก
ไม้โทถูกแล้ว อ่ะ ต่อไป
เซ็ต
ฮะ
อันนี้
สาปแช่ง
สาปแช่ง
อ่ะ สะกด เติมไม้อะไรนี่ เติมไม้อะไร
ไม้โทจ้า
เออ ไม้อะไร ชอแองอแชง ไม้เอก ไม้เอก
เมฆ
แช่ง ไม้เอก เติมไม้เอก ต่อไป ชั่วโมง
เอ้ย เรารู้เอ้า
โอเค
โอ้โห
เอ้ย อย่า อย่า อย่าผิด อย่าผิด
เอ็ด
ต่อไป รถบ๊วย รถบ๊วยนะ บออวย ยอบวย เอกบวย โท บ๊วยตี บ๊วยจัตวาบวย บวย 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 บวย
ทุกคน
มา
เดี๋ยวเรามาดูคำตอบ เรามาดูคำตอบกันนะครับ
แหม
แค่นี้ก่อนนะครับ